ถ้าเชื่อใจ Tingnote บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ เมื่อวานหนึ่งคู่เน้นๆที่จัดไว้ให้อย่างราชาชุดขาวครับ บอกเลยว่ามาเต็มระบบครับ ใครที่ได้ติดตามไป Tingnote ยินดีด้วยจริงๆครับ และส่วนพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนครับที่ชื่นชอบในการเชียร์ฟุตบอลครับยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลไว้ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Tingnote ขออนุญาตแนะนำครับกลุ่ม วี ไอ พี Tingnote ชี้เป้าฟุตบอลครับบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝากถอนโอนไวครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับและที่สำคัญ signature ที่จัดไว้ในบ้านแบบ วี ไอ พี ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับใครสนใจที่ติดตามกันก็ที่ช่องทางนี้ได้เลยครับผมอ่านในความเข้าใจครับแล้วก็เข้ามาร่วมเติบโตกันในบ้านของ Tingnote ครับวันนี้ครับหนึ่งคู่เน้นๆ Tingnote จัดมาให้เหมือนเดิมเช่นเคยครับมองไปที่ด้านของฟุตบอลลาลิกาสเปนครับเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับผู้มาเยือนอย่างราโยบาเยกาโนครับแม้ว่าช่วงหลังๆครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดเนี่ยจะมีฟอร์มสะดุดหลุดไปบ้างครับแต่วันนี้ครับพวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านบอกเลยว่าไม่มีเกมไหนนะครับที่จะเรียกความมั่นใจได้ดีเท่าเกมนี้ครับฉะนั้นวันนี้ครับ Tingnote ขออนุญาตเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดครับใครชื่นชอบครับหนึ่งคู่เน้นๆติดตามกันได้ส่วนใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็หน้าช่องใต้รูปครับอ่านทำความเข้าใจแล้วก็เข้ามาร่วมเติบโตกันในบ้านของ Tingnote ครับ